ต่อไปคณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตลอดถึงอุบาสก อุบาสิกาญาติโยมที่มาร่วมกัน รักษาศีลอุโบสถ ได้ร่วมกันฟังธรรมแล้วก็ภาวนาควบคู่กันไปด้วย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ เป็นวันธรรมัสวนะ เป็นวันฟังธรรม วันพระ ถือว่าเป็นวันสำคัญ ในทางพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสรู้วันพระ พระองค์ทรงประสูติวันพระตรัสรู้วันพระ แล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวันพระ เพราะฉะนั้นวันพระจึงมีความสำคัญ ในพุทธศาสนาของเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส ให้สาวกทั้งหลายทั้งปวงนั้น รักษาอุโบสถ ใน หนึ่งเดือนรักษาอุโบสถ4 วัน คือวัน ขึ้น8 ค่ำวันขึ้น15 ค่ำแรม8 ค่ำ หรือแรม14 15 ค่ำเนี่ย ก็เป็นวันอุโบสถเหมือนกัน เนี่ยเรา เดือนหนึ่งเรารักษาศีลอุโบสถนั้นเนี่ย4 ครั้ง นั่นเรียกว่า4 วัน วันอุโบสถนั้นมีความสำคัญอย่างไร ท่านกล่าวว่าพอถึงวันอุโบสถนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าสำคัญเฉพาะ ญาติโยมหรือว่าไม่ใช่ว่าสำคัญเฉพาะพระสงฆ์ สามเณรพระขาวแม่ชี วันพระนั้นท่านกล่าวไว้ในราชสูตร ท่านกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อถึงวันพระ วันแรม8 ค่ำก็ดีวันขึ้น8 ค่ำก็ดี ก็จะมีบริวารของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มาตรวจตราดูโลกมนุษย์ของเรา ว่าในโลกมนุษย์ของเรานี้เนี่ย บุคคลโดยส่วนมากนั้นเนี่ย มีความ เคารพ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อบิดามารดา อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อ สมณชีพราหมณ์ อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุลอยู่หรือไม่ คนทั้งหลายทั้งปวงส่วนมากนั้นเนี่ย มีการ รักษาศีลอุโบสถอยู่หรือไม่ คนทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ทาน ทำบุญสุนทานแก่สมณชีพราหมณ์อยู่หรือไม่ บริวารของท้าวจตุโลกบาลนั้นเนี่ยก็จะมาตรวจตรา ในวันแรม8 ค่ำในวันขึ้น8 ค่ำ พอถึงวัน14 ค่ำ ท้าวจตุโลกบาลนั้นก็ส่งบุตรสาวบุตรชาย ของตนเอง มาตรวจตราดู สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ว่าคนทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย มีความเคารพมีความ อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เคารพพ่อเคารพแม่เคารพครูบาอาจารย์เคารพสมณชีพราหมณ์ เคารพผู้ที่เป็นใหญ่ในสกุลอยู่หรือไม่ คนทั้งหลายทั้งปวง สมาทานศีลอุโบสถอยู่หรือไม่ คนทั้งหลายทั้งปวง รู้จักการทำบุญสุนทานอยู่หรือไม่ นี่ก็จะมาตรวจตราดูนะ พอถึงวัน15 ค่ำ คือเป็นวัน15 ค่ำนี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นี่ก็จะมาเองนะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นี่ก็จะมาเองตรวจตราดูสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ว่าสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเคารพในบิดามารดา ครูประชาอาจารย์ มีความเคารพต่อสมณชีพราหมณ์ มีการรักษาศีลอุโบสถมีการทำบุญสุนทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่หรือไม่ นี่ก็ตรวจตราดูนะ เมื่อตรวจตราได้ความแล้วเนี่ย ก็จะมีการประชุมกันที่ธรรมสภาศาลา ธรรมสภานั้นอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็จะมี พระอินทร์หรือท้าวสักกะนี้เป็นประธานในการประชุม เมื่อประชุมกันแล้วเนี่ย บริวารของท้าวจตุโลกบาลนี่ก็รายงาน ลูกสาวลูกชายบุตรสาวบุตรชายของท้าวจตุโลกบาลนี่ก็รายงาน ตลอดถึง ท้าวจตุโลกบาลนี่ก็รายงานนะ รายงานต่อธรรมสภา เหมือนเขาประชุมใหญ่นั่นแหละ เป็นประชุมแห่งเทพนะ ถ้าท้าวจตุโลกบาลก็ดีบุตรสาวบุตรชายบริวารของท้าวจตุโลกบาลก็ดี ได้กล่าวว่าในมนุษย์โลกนี้เนี่ย มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่เคารพ ไม่ย่ำเกรงบิดามารดา ไม่เคารพไม่ย่ำเกรงผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล ไม่เคารพไม่ย่ำเกรงสมณชีพราหมณ์ ไม่รู้จักการเข้าจำในอุโบสถไม่รู้จักการรักษาอุโบสถ ไม่รู้จักการทำบุญทำทานไม่รู้จักการไหว้พระทำวัดสวดมนต์ต่างๆเมื่อสมาคมแห่งเทพ ได้ฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ย สมาคมแห่งเทพทั้งหลายทั้งปวงก็มีความสลดสังเวชใจนะ คิดว่า สมาคมแห่งเทพของเรานี้เนี่ย คงจะเสื่อมสิ้นไปแล้ว เทพนิกาย คือสวรรค์นั้นคงจะว่างเปล่า หาคนที่จะมาอุบัติหาคนที่จะมาเกิดในสวรรค์นั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ยาก คนทั้งหลายทั้งปวง ตายไปแล้วก็จะไปเกิดในอบาย คนทั้งหลายทั้งปวง ตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นเหล่าอสูร อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง เหล่าเทพทั้งหลายทั้งปวงก็มีความสลดสังเวชใจ แต่เมื่อคราวใด ที่ มีบุคคลผู้มีบุญวาสนาบารมี มาเกิดในมนุษย์ของเรา มีการเทศการสอนการแนะการบอกการกล่าว ให้คนทั้งหลายทั้งปวงรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้ประโยชน์ในโลกนี้รู้ประโยชน์ในโลกหน้ารู้ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานแล้วเนี่ย คนทั้งหลายทั้งปวงกลุ่มชนเหล่านั้นเนี่ย ก็จะมีความยำเกรง ต่อบิดามารดามีความเคารพต่อบิดามารดา มีความนับถือบูชาในบิดามารดา ตลอดถึงมีความเคารพยำเกรงบูชานับถือสมณชีพราหมณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูล นอกจากนั้นก็ยังมีใจอาถรรพ์ สมาทานศีล ทำบุญทำทานฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น เมื่อคนทั้งหลายทั้งปวงประกอบจิตประกอบการที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้แล้วเนี่ย สมาคมแห่งเทพได้ฟัง คำรายงานของ ท้าวจตุโลกบาลตลอดถึงบริวารแล้วเนี่ย ก็มีจิตใจช่ำชื่นมีจิตใจเบิกบานมีจิตใจร่าเริง มีจิตใจแจ่มใสว่า สมาคมแห่งเทพเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง คนทั้งหลายทั้งปวงตายแล้วเนี่ย ก็จะมาเกิดในสวรรค์ คนทั้งหลายทั้งปวงที่เราเห็นวับวับแวมแวมเนี่ยไม่นานก็จะมาเป็นญาติของพวกเราทั้งหลายทั้งปวง สมาคมแห่งเทพก็มีความชื่นอกชื่นใจบันเทิงจิตบันเทิงใจ คิดว่าพวกอสุรกายนั้นคือเสื่อมแล้ว คนทั้งหลายทั้งปวงจะมาเกิดในสวรรค์เป็นส่วนมาก นี่เพราะฉะนั้นบุคคล ผู้ที่มาเกิด ในมนุษย์ของเรานั้นเนี่ย ควร มีการประพฤติธรรม มีการเข้าจำอุโบสถ มีการเคารพต่อบิดามารดาสมณชีพราหมณ์ ให้รู้จักการทำบุญทำทางเป็นเสบียงติดตามเราไปในสัมปรายภพข้างหน้า สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงที่เรา มีอยู่นี้เนี่ย เราใช้เฉพาะโลกนี้นะ เราเอาไปใช้ในโลกหน้าไม่ได้ ปรโลกนั้นต้องอาศัยบุญอาศัยกุศลที่เราสั่งสมนั้นแหละ บุญที่เราสั่งสมที่เรากระทำไว้ในโลกนี้เนี่ย เป็นของเราโดยแท้นะ พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า บุคคลจะเป็น หญิงก็ดีเป็นชายก็ดี เป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดีเนี่ย ในสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ย เขาทำบุญอะไรไว้ เขาทำบาปอะไรไว้ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ในเมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ย บุญและบาปนั้นน่ะ ย่อมเป็นของเขาโดยแท้ บุญและบาปนั้นย่อมติดตามเขาไปเหมือนเงาติดตามตัว บุญและบาปนั้น ย่อม ให้ผลแก่เขา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นนะ ว่าเราเนี่ยในสมัยที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราจะทำบุญก็ดีจะทำบาปก็ดีเนี่ย ในเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ย องค์สมเด็จพระประทีปแก้วพระองค์ทรงตรัสว่า บุญและบาปที่เราทำนั้นเนี่ย เป็นของเราโดยแท้ บุญและบาปนั้นจะต้องติดตามเราไปเหมือนเงาติดตามตัว นี่พระองค์ทรงตรัสนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรที่จะขนขวาย ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่เรานะ พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า บาปที่เราทำนั้นเนี่ย ย่อมส่งผลให้เราเป็นทุกข์ ส่วนบุญที่เราทำนั้นย่อมส่งผลให้เราเป็นสุข กำไรบุญก็คือความสุข นี่พระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลอุโบสถ จึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรประมาท แม้แต่อริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงมีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดี นางวิสาขาก็ดีก็รักษาศีลอุโบสถไม่ขาดนะ งานมากมายไม่รู้งาน นอกงานในงานอะไรต่างๆเพราะว่านางวิสาขาก็ดีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดีเป็นมหาเศรษฐีใหญ่นะ มีคนไปมาหาสู่ไม่ขาด แต่ว่าพอถึงวันอุโบสถเนี่ยนางวิสาขาก็ว่างนะ มารักษาศีลอุโบสถ ดังที่มีเรื่อง ที่นางวิสาขารักษาศีลอุโบสถ ท่านกล่าวไว้ว่าในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นน่ะประทับอยู่ที่บุปผาราม คืออารามของนางวิสาขา ในสมัยนั้น มีหญิงในสมัยนั้นเป็นวันอุโบสถ มีหญิงจำนวน500 คน มาสมาทานศีลอุโบสถมาเข้าจำอุโบสถ นางวิสาขานั้นก็เห็น หญิงทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย มีวัยต่างกัน คนแก่ๆก็มารักษาศีลอุโบสถ คนวัยกลางคน ก็มารักษาศีลอุโบสถ คนที่มีอายุรุ่นเนี่ย ก็มารักษาศีลอุโบสถ บุคคลผู้เป็นสาวเล็กสาวน้อยต่างๆก็มารักษาศีลอุโบสถ นางวิสาขาเห็นแล้วก็ คนเนี่ย มารักษาศีลอุโบสถต่างวัยต่าง เพศกันเนี่ย เขามีความประสงค์อย่างไรเขาจึงมารักษาศีลอุโบสถเมื่อนางวิสาขาเกิดความสงสัยอย่างนั้นแล้วเนี่ย นางวิสาขาก็เข้าไปถามหญิงแก่ๆนะ หญิงที่มีอายุเนี่ยหญิงแก่ๆก็เข้าไปถามว่า แม่เจ้าแม่เจ้า แม่เจ้ามารักษาศีลอุโบสถเนี่ย เพื่อประโยชน์อะไร แม่เจ้าหวังผลประโยชน์อะไรแม่เจ้าจึงมารักษาศีลอุโบสถ พวกหญิงแก่ๆเหล่านั้นเนี่ย ก็บอกนางวิสาขาว่าข้าพเจ้าเนี่ย มารักษาศีลอุโบสถ เพื่อที่จะต้องการ ทิพสมบัติ เพื่อต้องการสวรรค์ เพราะว่าหญิงเหล่านั้นน่ะมีอายุมากแล้ว เปรียบเหมือนใบไม้ที่มันเหลืองแล้ว บุรุษพญายมตักเตือนแล้ว เปรียบเสมือนกับไม้ใกล้ฝั่ง ไม่นานมาต้องโค่นต้องล้ม ใบไม้ที่มันเหลืองแล้วมันก็คอยที่จะพัดจะร่วงจะหล่น เพราะฉะนั้น หญิงทั้งหลายที่มีอายุน่ะ จึงปรารถนา สวรรค์จึงปรารถนาทิพสมบัติ จึงไล่สละบ้านสละเรือนสละครอบครัวสละธุรกิจการงานต่างๆมาเพื่อที่จะสั่งสม เพื่อที่จะได้ไปเกิดบนสวรรค์ นางวิสาขานั้นก็มาถามหญิง วัยกลางคน ว่าแม่เจ้าทั้งหลายนี่ มารักษาศีลอุโบสถเนี่ย เพื่อประโยชน์อะไร พวกหญิงที่ วัยกลางคนนั้นน่ะ ก็กล่าวว่าข้าพเจ้าเนี่ย มารักษาศีลอุโบสถ เพื่อที่จะพ้นจากการเป็นหญิงที่อยู่ร่วมกับสามี คือในสังคมของคนอินเดียนั้นน่ะ ผู้หญิงนั้นต้องดูแลสามีนะ ดูแลตั้งแต่ตื่นขึ้นมา หาข้าวหาน้ำหาอะไรให้กินทุกสิ่งทุกอย่างดูแลสามี จนถึงหลับถึงนอนนะ เรียกว่าดูแลสามีเหมือนกับเทวดา หญิงทั้งหลายทั้งปวงนั้นดูแลสามีมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่แต่งการแต่งงานมา ก็ดูแลสามีตั้งแต่ตื่นขึ้นจนถึงเวลาหลับนอน ดูแลสามีอยู่ ทุกวันไม่มีเวลา ที่จะหยุด ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน เรียกว่าดูแลสามีอยู่ ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้น หญิงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ย จึงอยากจะพักผ่อน จึงอยากจะมีการหยุด ได้มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลบ้าง นางทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจึงมารักษาศีลอุโบสถ เพื่อที่จะพ้นจากการอยู่ร่วมกับสามีนะ นางวิสาขานั้นเนี่ย ก็เข้าไปถามหญิง ที่เป็นหญิงรุ่นรุ่น หญิงที่แต่งงานใหม่ๆนะ หญิงที่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยนางวิสาขาก็เข้าไปถาม ว่าแม่เจ้ามารักษาศีลอุโบสถเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไร แม่เจ้าหวังผลอะไรแม่เจ้าจึงมารักษาศีลอุโบสถ หญิงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ย ก็กล่าวกับนางวิสาขาว่าที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มารักษาศีลอุโบสถนั้นนะ ก็เพราะว่าอยากจะได้ลูกชาย ในการตั้งครรภ์ครั้งแรก คืออยากจะมีลูกชาย ในการท้องครั้งแรก เพราะว่าประเทศอินเดียนั้นเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยไปสู่ขอผู้ชายนะ ผู้ชายนั้นเป็นฝ่ายได้รับสินสอด เพราะฉะนั้น ลูกผู้ชายนั้นเนี่ย จึงเป็นคนที่มีค่านะ ได้ค่าดอง ได้ค่าสู่ขอจากสาวๆนะ เพราะฉะนั้นหญิงทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ที่แต่งงานใหม่ๆนั้นเนี่ย ไปรักษาศีลอุโบสถนั้นก็เพื่อที่จะได้ลูกชายในการตั้งท้องครั้งแรก แล้วนางวิสาขานั้นเนี่ย ก็เข้าไปถาม หญิงที่เป็นสาวน้อยนะ ยังไม่แต่งการแต่งงาน เป็นสาวน้อย15หยกหยก16หย่อนหย่อนนี่แหละ ก็เข้าไปถามว่า แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้ามารักษาศีลอุโบสถเนี่ย เพื่อประโยชน์อะไร สาวน้อยสาวรุ่นทั้งหลายทั้งปวง ก็กล่าวว่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มารักษาศีลอุโบสถ เพื่อต้องการ ไปสู่ตระกูลของสามีตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเรียกว่าให้มีคนมาขอหรือว่าไปขอสามีได้ หรือว่าไปสู่ตระกูลของสามีเนี่ย ตั้งแต่อายุน้อยๆไม่ใช่ว่าเป็น อายุ20 30 40 ปีแล้วก็ไม่มีสามีอย่างนี้นะ เป็นสาวแก่สาวทื่ออะไรทำนองนี้ไม่ใช่ ต้องการที่จะไปสู่ตระกูลของสามี ตั้งแต่อายุยังเล็กยังน้อย เพื่อที่จะมีความสุขกับสามีเพื่อที่จะมี ความรื่นเริงกับสามีนะ ตั้งแต่อายุยังเด็กๆอยู่ อันนี้เป็นความปรารถนาของคนที่รักษาศีลอุโบสถ นางวิสาขาได้ฟังคำปรารถนาของคนที่รักษาศีลอุโบสถ ต่างกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย นางวิสาขาก็ชวน หญิงทั้ง500นั้นเนี่ย พาหญิงทั้ง500นั้นเนี่ย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ย นางวิสาขาก็ทูลคำทั้งหมดทั้งปวง ที่หญิงเหล่านั้นได้กล่าวกับนางวิสาขา นางวิสาขาได้ ทูลคำทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ย ก็นั่งอยู่ร่วมกันกับ เหล่าหญิง500นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนวิสาขา ธรรมดา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ย่อมไม่ปรารถนาวิวัตตะ คือพระนิพพาน สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงย่อมปรารถนาวัตตะคือพระนิพพาน ดูก่อนวิสาขา สภาวธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย เปรียบเสมือนกับนายโคบาลผู้ต้อนฝูงโค ไปสู่ที่หากิน ดูก่อนวิสาขา ชาติคือความเกิดเนี่ย ย่อมส่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ไปสู่ความชราคือความแก่ ความชราคือความแก่เนี่ย ย่อมส่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไปสู่พยาธิคือความเจ็บ พยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็จะส่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ไปสู่ความตาย ความตายคือมัจจุเนี่ยก็จะตัดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ดุจบุคคลผู้ถือขวานแล้วก็ตัดต้นไม้ให้ขาดทิ้งไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสเป็นพระบาลีว่า ยะถาทันเดนะโคปาโล คาโวปาเชนติโคจรังเอวังชราจะมัจจุจะอายุงปาเชนติปานินัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่า นายโคบาลเนี่ย ย่อมต้อนโคไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใด ชราและมัจจุ ความแก่และความตายเนี่ย ย่อมต้อนชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไปฉะนั้น นี่เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า คนทั้งหลายทั้งปวง จะปรารถนาวิวัตตะคือพระนิพพานนะมีน้อย หรือไม่มีเลย ส่วนมากเนี่ยปรารถนาวัตตะ คือปรารถนาไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์บ้างไปสวรรค์บ้าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า คนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ชาติคือความเกิดเนี่ยก็จะส่งบุคคลนั้นไปสู่ชรานะ คือทุกคนเกิดมาต้องมีความแก่นะ ต้องเข้าถึงซึ่งความแก่ ชาติเนี่ยส่งเราทั้งหลายทั้งปวงนี่ ไปสู่ชราคือทุกคนก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดา ความแก่เมื่อเกิดขึ้นกับร่างกายชีวิตของเราแล้วเนี่ย ความแก่นั้นก็จะส่งชีวิตของเรานั้นเนี่ย ไปสู่ความเจ็บนะ บางคนก็เจ็บหัวตัวร้อนบางคนก็เป็นโรคตับ บางคนก็เป็นโรคไตบางคนก็เป็นโรคปอดบางคนก็หนักๆเข้าเป็นโรคมะเร็งนะ เนี่ยเรียกว่าชราเนี่ยย่อมส่งไปสู่พยาธิ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายทั้งปวงนั้นจึงถูก ความแก่นั้นครอบงำไว้ จึงถูกความเจ็บคือพยาธินั้นครอบงำไว้ เมื่อพยาธิมันให้ผลกับเราเต็มที่ ความเจ็บมันเล่นงานเราเต็มที่แล้วเนี่ย ความเจ็บมันก็ส่งเราไปสู่ความตาย ความตายก็จะตัดชีวิตของเราให้ขาดไปสิ้นไป เหมือนกับบุรุษผู้ถือขวานอันคมกริบ ตัดต้นไม้ให้ขาดไปฉะนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่ควรประมาท ในการรักษาศีลอุโบสถ ไม่ควรประมาทในการ ดูแลบิดามารดาของตน ไม่ควรประมาทในการอุปถัมภ์ประถากเคารพใน มารดาบิดาอันเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของโลก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไม่ควรประมาทในสมณชีพราหมณ์ ควรเคารพควรให้เกียรติ ควรถวายความอุปถัมภ์ประถาก ควรทำบุญควรทำทาน เพราะว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดทั้งปวง จะเป็นการให้ทานจะเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุญหมดนะ วยาวัจไมยบุญสำเร็จด้วยการขนขวาย อัปปจายนะไมยบุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ นี่เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเรากระทำบุญในลักษณะอย่างนี้เนี่ย บุญมันก็จะปวัติลงในห้วงภวังคจิตของเรา แล้วก็จะอยู่ในจิตในใจของเราตลอดไปนะ นี่เราจะไปไหนไปไหนก็เหมือนเงาติดตามตัว เราจะลืมไปแล้วว่าเราเคยทำบุญก็ตาม เราจะลืมไปแล้วว่าเราเคย รักษาศีลอุโบสถก็ตาม เราจะลืมไปแล้วว่าเราเคยทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าถวายสังฆทานต่างๆถึงเราจะลืมนะ บุญกุศลที่เราทำนั้นไม่ลืมนะก็อยู่ในจิตในใจของเรานี่แหละ คอยส่งผลที่จะให้เรา อยู่ตลอดเวลานะ คอยที่จะส่งผลให้เรามีความสุขอยู่ตลอดเวลา นี่เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าบุญญานิปรโรกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง เนี่ยบุญ เป็นที่พึ่งของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อันนี้อาตมาภาพได้ กล่าวธรรมะในเรื่องอุโบสถก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ผู้ใดมีสมาธิดีก็ให้นั่งต่อไป ผู้ใดมีสมาธิคลายแล้วก็กำหนดออกเพื่อเต็มตัวแผ่เมตตา